พระปิดตาจัมโบ้สองวัดประดู่ฉิมพลีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีขนาดขององค์พระใหญ่ที่สุดในพระปิดตารุ่นไตรมาส ด้านหน้า ติ่งหูยาวลงมาเกยไหล่ใบหูชัดเจน มีติ่งเนื้อข้างใบหูด้านซ้าย ด้านหลัง ด้านหลังพิมพ์อักขระชัดเจน ด้านหลังเป็นยันสุกิติมาเส้นแนวฉากในยันเป็นแนวตรงชัดเจน จำนวนสร้าง หนึ่ง เนื้อผงเกสรจำนวนสร้างสร้างเจ็ดร้อย องค์ เนื้อผงใบลานจำนวนสร้างสร้าง สามสี่หกเจ็ดสี่ องค์ เนื้อผงธูปกรรมฐานจำนวนสร้าง เจ็ดร้อย องค์ ประวัติพระปิดตาจัมโบ้สองหรือยันสุกิติมาพิมพ์ใหญ่ ปีที่สร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ความเป็นมาพระปิดตารุ่นพิมพ์จัมโบ้สองเป็นหนึ่งใน พระปิดตารุ่นสามไตรมาสซึ่งประกอบไปด้วย พระปิดตาหลังยันสุกิติมามีทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ ถ้าเป็นพิมพ์เล็กจะเรียกอีกชื่อว่ายันดวงเล็ก ส่วนถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่จะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าจัมโบ้สอง พระปิดตาปลดหนี้หลังยันนัทและพระปิดตาปลดหนี้หลังยันตรีนิสิงเห เดิมที่หลวงปู่ตั้งใจจะปลุกเสกถึงห้าพรรษา แต่สุดท้ายพิมพ์นี้ได้รับการปลุกเสกเพียงสามพรรษา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนื่องจากหลวงปู่ได้มรณภาพเมื่อ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งนับว่าเป็นรุ่นที่หลวงปู่ปลุกเสกนานที่สุด ด้านหน้า นิ้วดูเรียวเป็นธรรมชาติบางองค์กดพิมพ์ได้คมชัดจะเห็นเล็บยาวๆวิ่งขึ้นมาจากนิ้ว ติ่งหูยาวลงมาเกยไหล่ใบหูคมชัดเจน มีติ่งเนื้อข้างใบหูด้านซ้าย ด้านหลัง ด้านหลังพิมพ์อักขระชัดเจน ด้านหลังเป็นยันสุกิติมาเส้นแนวฉากในยันเป็นแนวตรงชัดเจน จำนวนสร้าง หนึ่ง เนื้อผงเกสรจำนวนสร้าง สามพันห้าสิบหก องค์ สอง เนื้อผงใบลานจำนวนสร้าง สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ องค์ สาม เนื้อผงธูปกรรมฐานจำนวนสร้าง สองพันเจ็ดร้อย องค์ ประวัติพระปิดตาจัมโบ้สอง จากประสบการณ์เล่าขานของผู้ที่นำไปบูชาคุณวิเศษ ทางด้านเมตตาโชคลาภนอกจากนั้น ทางแคล้วคลาดปลอดภัย ก็เชื่อถือได้อย่างน่าอัศจรรย์มีนายตำรวจทหาร ที่ได้รับพระราชทานพระปิดตารุ่นนี้จากสมเด็จพระราชินีนาถเมื่อเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนได้แคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกคนจนทำให้ข้าราชการเกิดความเชื่อมั่นศรัทธานิยมพระปิดตารุ่นนี้เป็นอย่างมาก พระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะพระที่อุทิศตนบำเพ็ญเพียรอย่างเคร่งครัดสม่ำเสมอมีวัดปฏิบัติที่งดงามมาตลอดชีวิตที่อยู่ในร่มกาสาวพัสเรื่องพระพุทธคุณโชคลาภนั้นทวีคูณกับคนที่เป็นคนดี หากผู้บูชาเป็นผู้ประพฤติตนดีตามคำสั่งสอนของหลวงปู่โต๊ะท่านจะพบกับโชคลาภเมตตามากมายลองดูกรอบพระสำเร็จรูปงานเลเซอร์ ยี่สิบสี่ เค ไม่ลอกไม่ดำทรงปิดตาจัมโบ้ปิดตาขนาดมาตรฐานลิงก์ตะกร้าปักหมุดให้แล้วครับขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ